สวัสดีครับ มาพบกับผมใจแอนเชิญยิ้มอีกแล้วครับ ในรายการ มาวัดกันมา <laughs> มาวัดกันไหมครับนะฮะก็ตอนนี้ผมได้ย้อนรอยถอยหลังมาถึงจังหวัดสมุทรปราการอีกแล้วนะครับนะฮะในย่านเขตพระสมุทรเจดีย์นะครับโอ้โหที่นี่ไม่น่าเชื่อวัดเยอะมาก แต่ผมมาถึงวัดนี้นะครับนะ ผู้ที่รอบรู้แล้วก็สันทัดกรณีนะครับในย่านจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็แถวพระสมุทรเจดีย์นี่ต้องให้อาจารย์หมูจากวัดพระสมุทรเจดีย์เป็นผู้อธิบายครับ นมัสการครับพระอาจารย์หมูครับผมอยากจะทราบว่าที่นี่คือวัดอะไรครับ
วัดใหม่บางปรากฏนะครับ
วัดใหม่บางปรากฏโอ้วัดนี้เก่าแก่ไหมฮะ
ครับ เก่าแก่ครับก็มีหลวงปู่นาม เคยเป็นเจ้าวาดที่นี่แล้วก็เป็นเกจิด้วย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะหลวงปู่น้ำนี่ผมเคยได้ยินนะฮะโอ้โห วัตถุมงคลนี่เรือนแสนนี่ท่า
ครับ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ตอนนี้หายาก
หายากถ้าใครจะได้ต้องพลิกแผ่นดินหาว่างั้นเถอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมต้องขออนุญาตนะพระอาจารย์หมูนะครับช่วยพาผมไปไหว้นะครับหลวงปู่นามมีรูปหล่อใช่ไหมครับ
มีครับมี
เอาเหรอต้องไปกันแล้วครับสาธุ นิมนต์ครับ ผมได้มากราบไหว้บูชาหลวงปู่นามและพร้อมด้วยพระพุทธรูปนะครับมาจากหลายสถานที่เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับนะฮะ งานประจำปีของที่วัด เริ่มตั้งแต่วันไหนครับ
ก็จะมีช่วงมีนา
อ๋อช่วงมีนา
ระหว่างวันที่10ถึงวันที่12
โอ้ครับโอ้โหงานใหญ่เลยว่างั้นเถอะนะครับก็นี่แหละครับนะถ้ามีเวลาผ่านมาแถวนี้เชิญเลยนะครับนะฮะมากราบไหว้หลวงปู่นามครับเกจิระดับประเทศครับ และที่สำคัญครับที่วิหารหลวงปู่นามแห่งนี้นะครับมีพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่และหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับนะฮะตามผมมาดูได้เลยนะครับนะโอ้พระคู่บ้าน ผมขอฝากไว้หน่อยนะครับสบู่น้ำนมข้าวนะครับอันนี้เป็นสบู่บุญนะจ๊ะนะฮะก็รายได้นะครับหลังจากที่ท่านได้ซื้อ69 บาทเราจะหัก19 บาททุกครั้งเพื่อไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับนะฮะก็ได้ทั้งความสะอาดแล้วได้ทั้งบุญด้วย <laughs> สุดยอดจริงๆครับนะฮะสนใจติดต่อทางด้านนี้ครับผม ครับผมได้ความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับ ได้ไปไหว้หลวงปู่นามนะครับที่วัดใหม่บางปรากฏนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ที่พระสมุทรเจดีย์ครับนี่คือสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการเลยนะครับนี่นะครับนะฮะก่อนจากลากันนะครับเราไปรับคำอวยพรดีๆจาก พระอาจารย์หมูแห่งวัดพระสมุทรเจดีย์กันครับ น้องๆกุฏิพระอาจารย์หมูไว้ทางไหนอะ
บ่รู้ครับ ข้อยบ่แม่นคนแถวนี้
เหรอขอบใจมาก
วันนี้นะครับก็ขออวยพร ให้ผู้ชมคลิปทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งหนึ่งประการใดที่เราทำผิดพลาดไปก็ขอให้คุณโยมได้เริ่มต้นใหม่ นะครับสิ่งหนึ่งประการใดที่เราทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ผลบุญกุศลก็จะส่งผลให้ครอบครัวเรามีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิต นะครับขอเจริญพร